Dekwat999 Studio เสนอตำนาน เรื่อง ปู่อือลือนาคราช พญานาคผู้ถูกสาปแห่งบึงโขงหลง ตำนานของปู่อือลือ เป็นที่เล่าขานกันมานาน ซึ่งเป็นความเชื่อของชาวบึงโขงหลง บึงโขงหลงในอดีตนั้น มีความเชื่อว่า เคยเป็นเมืองรัตพานคร มีพระเจ้าอือลือ เป็นพระราชา นางแก้วกัลยาเป็นมเหสี และมีพระธิดา คือนางเขียวคำ ต่อมา นางเขียวคำ ได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสามพันตา ให้กำเนิดโอรสชื่อ เจ้าชายฟ้ารุ่ง ขณะประสูติได้เกิดปาฏิหาริย์ คือท้องฟ้าสว่างไสว ลักษณะคล้าย ตอนฟ้ารุ่ง เจ้าชายฟ้ารุ่งนั้น เป็นผู้มีรูปเป็นสมบัติ เฉลียวฉลาดรอบรู้ คุณสมบัติของเจ้าชาย เลื่องลือไกลไปถึง เมืองบาดาล นาครินทรานี เป็นพระธิดาของพระยานาคราชแห่ง เมืองบาดาล นางจึงจำแลง แปลงกายเป็นมนุษย์ เพื่อขึ้นมายนโฉมเจ้าชายฟ้ารุ่ง และทั้งสอง พอได้เจอกัน ก็รู้สึกชอบพอรักใคร่ จนทั้งสองได้ทำการอภิเษกสมรสอย่างยิ่งใหญ่ งานเลี้ยงฉลองได้จัดขึ้นถึง 7 วัน 7 คืน พระยานาคราชก็ได้มอบเครื่องราชกุฏภัณฑ์ซึ่งเป็นของมีค่า ประจำตระกูล ให้กับพระยาอือลือราชา เพื่อแสดงถึงสัมพันธไมตรี ทั้งคู่อยู่ร่วมกินกันมายาวนาน เป็นเวลาถึง 3 ปี แต่กลับไม่มีผู้สืบเชื้อสายได้ ด้วยทาสมนุษย์กับนาคต่างกัน ด้วยความโศกเศร้า เจ้าหญิงนาครินทรานี จึงล้มป่วยในเวลาต่อมา ทำให้ฤทธิ์มนต์เริ่มเสื่อมคลาย ร่างกายที่เป็นมนุษย์ เริ่มกลายเป็นนาคตามเดิม พอนางสนมมาพบเข้า ข่าวนี้จึงแพร่สะพัดไปทั่วเมืองรัตพานคร พระเจ้าอือลือราชา ไม่พอใจ จึงได้ขับไล่เจ้าหญิงนาครินทรานี กลับไปยังเมืองบาดาลดังเดิม โดยแจ้งให้พระยานาคราชมารับตัวกลับไป ก่อนกลับพระยานาคราชได้ทวงเครื่องราชกุฏภัณฑ์ของตระกูลคืน แต่พระเจ้าอือลือราชาไม่สามารถคืนให้ได้ เนื่องจากนำไปแปรสภาพเป็นสิ่งอื่น ปะปนไปกับสมบัติของรัตพานครเสียแล้ว พระยานาคราชทรงโกรธกริ้วมาก จึงประกาศจะทำลายเมืองรัตพานครให้สิ้น แล้วกลับไปยังเมืองบาดาล พอตกถึงช่วงกลางดึก พระยานาคราชได้ยกไพร่พล มาถล่มเมืองรัตพานคร ด้วยฤทธิ์ของนาคราชจึงไม่มีใครรอดพ้น จากการทำลายล้างในครั้งนี้ไปได้ ในเวลานี้ เมืองรัตพานครนั้น มองไม่เห็นแม้สิ่งใด เพราะถูกปกคลุมไปด้วยน้ำ เหลือไว้เพียง3เกาะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดทั้ง3วัด 1 วัดดอนแก้วหรือวัดแก้วฟ้า 2 วัดดอนโพหรือวัดโพธิสัตว์ 3 วัดดอนสวรรค์หรือวัดแดนสวรรค์ เมื่อนางนาครินทรานีทราบข่าวด้วยความรักที่มีต่อเจ้าชายฟ้ารุ่ง นางจึงหนีออกจากเมืองบาดาล ไปค้นหาศพของเจ้าชายฟ้ารุ่ง นางตามหาเจ้าชายฟ้ารุ่งไปถึงแม่น้ำสงคราม เชื่อกันว่าในการค้นหาครั้งนั้นทำให้เกิดทางน้ำยาวชื่อห้วยน้ำเมา หรือฮูเมา แต่ค้นหาอย่างไรก็ไม่พบ นางจึงได้กลับเมืองบาดาลไปในที่สุด ส่วนพระอือลือราชาไม่ได้สิ้นพระชนไปกับเหตุการณ์นี้ด้วย แต่ถูกพระยานาคราชจับตัวไว้ พร้อมกับสาปให้พระอือลือราชานั้นกลายร่างเป็นนาคเฝ้าอยู่ในบึงโขงหลงชั่วนิรันดร์จนกว่าจะมีเมืองเกิดใหม่ในดินแดนแห่งนี้จึงจะล้างคำสาปของพระยานาคราชได้ตำนานปู่อือลือนาคราชพญานาคผู้ถูกสาปแห่งบึงโขงหลง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Dekwat999 Studio เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ